อย่างลุงเนี่ยนะจะเป็นเจ้าของรถคันนี้สภาพแบบนี้เป็นคนล้างรถก็ยังไม่ได้เลย
หรือว่าจะมาดักปล้นฉันอย่านะฉันจะแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวหนูรู้ไหมว่าจิตใจของหนูอ่ะมันสกปรกมากเลยนะ
ตาแก่แกกล้าว่าฉันเหรออย่านะ สมน้ำหน้า
ลุงก็ไม่อยากจะขายหรอกนะแต่ลุงดูแลต่อไปอีกไม่ไหวจริงๆสรุปแกไม่สนใจซื้อหุ้นบริษัทลุงเหรอ
ผมก็อยากจะซื้อหุ้นบริษัทนี้ครับแต่มันติดตรงที่ว่าผมไม่มีเงินครับคุณลุง
นี่ลุงขายถูกแล้วนะ หรือจะผ่อนก็ได้ลุงให้ผ่อน
อย่าเลยครับคุณลุงผมคงไม่มีความสามารถขนาดนั้น คุณลุงขายต่อให้คนที่เหมาะสมเถอะครับ
นี่แหละปัญหา ลุงไม่รู้ว่าใครเหมาะสม ทุกคนที่เสนอชื่อมาซื้อหุ้นลุง ลุงไม่มั่นใจเลยว่าเขาจะพาบริษัทลุงไปรอดหรือเปล่ากลัวแต่เขาจะมาซื้อหุ้นราคาถูกๆของลุงไปขายต่อเก็งกำไร
แล้วแบบนี้คุณลุงจะทำไงเหรอครับ
ลุงจะต้องพิสูจน์ว่าคนที่มาซื้อหุ้นเขาเหมาะสมจริงๆ ถ้ามันใช่มันก็คือใช่
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ขอโทษนะหนูพอดีลุงมองไม่เห็น
ไม่เห็นหรือไม่มีตาลุงรู้ไหมว่าชุดผมเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้ววันนี้ผมต้องมาเจรจาซื้อหุ้นด้วย
ซื้อหุ้นมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอลูก
สำคัญสิคนกระจอกอย่างลุงอ่ะไม่มีวันเข้าใจหรอกว่าการซื้อหุ้นมันสำคัญขนาดไหน
ลุงอาจจะไม่เข้าใจนะว่าการซื้อหุ้นมันสำคัญขนาดไหน แต่ลุงไม่ได้กระจอกถ้าลุงกระจอกลุงจะมีรถหรูป้ายแดงขับเหรอ
<laughs> อย่างลุงเนี่ยนะจะเป็นเจ้าของรถคันนี้
ใช่
โหสภาพแบบนี้เป็นคนล้างรถก็ยังไม่ได้เลย นี่ก็คงจะมาล้างรถเพื่อมาเอาทิปอะสิ
หนู ถ้าดูคนแต่ภายนอก หนูจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีหรือไม่มี
โหเล่นสำนวนด้วย อย่างลุงอ่ะผมมองแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่ามีอะไรรู้ไหม มีขี้กากขี้เกื้อนไงล่ะลุง <laughs> นี่ฉันมาเสียเวลาอะไรกับคนแบบนี้เนี่ย
หนูเป็นไรหรือเปล่าลูก
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำล้างรถพอดีลุงเอามาล้างรถของลุง
น้ำล้างรถ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลุงบอกว่ารถหรูป้ายแดงคันนี้เป็นรถของลุงเหรอ
ใช่ลุงออกมา3 วันแล้วยังไม่ได้ป้ายทะเบียนเลยก็ว่าจะมาล้างไว้ฝุ่นมันจับ
โกหก ตาแก่ขี้โกหกระวังเถอะจะตกนรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
อ้าว ทำไมอยู่ดีๆมาว่าลุงล่ะไม่เชื่อเหรอว่าเป็นรถของลุง
โหยลุงมีปัญญาซื้อเสื้อดีๆใส่ก่อนไหมค่อยมีปัญญาซื้อรถหรูเนี่ย
เอ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ พอใจหรือยัง
เออ นี่ลุง บริษัท LKT อยู่ทางไหนอะ
อ๋ออยู่ซอยนี้แหละหนูมาทำไมเหรอ
ฉันจะมาซื้อหุ้น ถามทำไม หรือว่าจะมาดักปล้นฉัน อย่านะ ฉันจะแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวทำไมหนูคิดแบบนั้นล่ะ
ก็ขนาดรถคันนี้ลุงยังคิดจะขโมยเลย ตำรวจ
เดี๋ยว หนูรู้ไหมว่าจิตใจของหนูอ่ะมันสกปรกมากเลยนะ ว่างๆก็หัดเอาจิตใจที่สกปรกไปล้างซะบ้างนะ
นี่ตาแก่ แกกล้าว่าฉันเหรอ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าจิตใจมันต้องใช้อะไรล้าง แต่ฉันรู้ว่าเนื้อตัวที่สกปรกของแกต้องใช้อะไรล้าง ใช้น้ำล้างไง
อย่านะ
สมน้ำหน้า
หนูเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบใจนะลูก แล้วทำไมหนูถึงช่วยลุงล่ะ
มันเป็นสัญชาตญาณนะคะ ถ้าใครเป็นหนูเขาก็คงช่วยแบบนี้แหละค่ะ
ช่วยโดยที่ไม่รู้จักเนี่ยเหรอ หนูนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะ
เออ แล้วทำไมเขาถึงเอาน้ำมาสาดลุงล่ะคะ
อ๋อ ลุงบอกว่าลุงเป็นเจ้าของรถคันนี้เขาหาว่าลุงโกหก แล้วหนูล่ะเชื่อไหมว่าลุงเป็นเจ้าของรถคันนี้
เชื่อค่ะ
อ้าวทำไมหนูเชื่อล่ะลูก
ลุงไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องโกหกนี่คะ หรือว่าลุงโกหกแล้วลุงจะรวยขึ้น
อ๋อจริงสิ อ่ะเอาไปเช็ดตัวก่อนลูกเดี๋ยวไม่สบาย
ขอบคุณค่ะ ลุงเป็นเจ้าของรถจริงๆด้วย
เออแล้วหนูมาทำอะไรล่ะลูกลุงไม่เคยเห็นหน้าหนูแถวนี้เลย
พอดีหนูมาซื้อหุ้น แต่เอกสารน่าจะเสียหายหมดแล้วอะค่ะ
ไหนลุงขอดูซิ
คุณลุงทำอะไรอะคะ หนูต้องใช้ในการซื้อหุ้นนะคะ
เอกสารมันเสียไปแล้วไม่ต้องใช้หรอกลูก ลุงคิดว่าหนูยังไงก็ต้องได้ไปเถอะ
ลุงรู้ได้ยังไงคะว่าหนูจะได้
ไปเถอะนาเดี๋ยวไม่ทันนะ
ค่ะ
เออหนู
คะ คุณลุง
จำคำลุงไว้นะถ้ามันใช่มันก็คือใช่
ค่ะ
คนดี น่าจะใช่
อีไปข้างนอกเลยไป อย่ามาแพร่เชื้อข้างในนี้นะ
เออขอโทษค่ะ
วันหลังถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องมานะ ไม่รู้จักให้เกียรติสถานที่ มาซื้อหุ้นทั้งที ดูสภาพเธอสิ โสโครกจริง
เอาละครับ พวกคุณทราบรายละเอียดของบริษัทเราแล้วใช่ไหมครับ มีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมครับ
ๆอ้าวไม่มีครับ
เออฉันสงสัยนิดนึงนะคะ
อะไรเหรอครับ ถามมาได้เลยนะครับ
ทำไมบริษัทนี้ถึงขายหุ้นถูกมากเลยล่ะคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ พอดีคุณลุงของผม ท่านไม่ได้ต้องการเงินอย่างเดียว ท่านต้องการคนที่ดีและมีความสามารถ พาบริษัทเติบโตไปตลอดรอดฝั่ง
ฉันเองค่ะ คุณสมบัตินี้ต้องฉันเลยค่ะ
เฮ้ย ผมสิ ตัวจริงเสียงจริง ที่จะพาบริษัทนี้อยู่รอด
ฉัน
ผมขายให้ผม
น้ำหน้าอย่างแกนี่นะ จะพาบริษัทรอด
แล้วน้ำหน้าอย่างเธอ มันมีดีนักหรือไง
มีสิ ถ้าฉันซื้อหุ้นเสร็จ ฉันจะซื้อบริษัทแกด้วย
โอ้โห รวยขนาดนั้นเลยเหรอ อย่ามาขี้โม้หน่อยเลย
อย่าชี้หน้านะ
พอเลยพอเลย ผมคงไม่มีอำนาจตัดสินใจในครั้งนี้หรอกครับ
เอ้า ไม่มีอำนาจตัดสินใจ งั้นวันนี้ก็ไม่ได้ซื้อหุ้นนะสิคะ
มีครับ แต่คนที่จะตัดสินใจขายคือคุณลุงของผมครับ
ขอโทษนะทุกคนที่ทำให้รอนาน
นี่มันตาแก่ปากเสียคนนั้นนี่
ได้ไง เป็นลุงได้ไง
คุณลุงท่านนี้แหละครับ คือเจ้าของบริษัทคนที่จะขายหุ้น
จำไว้นะ ถ้าเราดูคนแต่ภายนอก เสื้อผ้า เราจะไม่รู้เลยว่าเขามีหรือไม่มี ในขณะเดียวกัน ถ้าเราอยากรู้ว่าใครเป็นคนดีหรือไม่ดี ก็ให้ดูที่จิตใจและการกระทำของคนคนนั้น
เออ หนูขอโทษค่ะ
เฮ้ย ไม่ซื้อหุ้นแล้วเหรอ
เขาคงจะขายให้หรอก
คุณลุงครับ
ไม่ตามเขาไปเหรอ
ขอโทษครับ
หนู เชื่อลุงหรือยัง ถ้ามันใช่ มันก็คือใช่ ลุงขายหุ้นให้หนูนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ท่านประธานคนใหม่
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้เราเซ็นสัญญากันเลยนะ
ค่ะ คุณลุง
จำไว้นะคะ ถ้าเราดูคนแค่ภายนอก เราแทบไม่รู้เลยว่าเขามี หรือไม่มี แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าใครเป็นคนดี หรือคนไม่ดี ก็ให้ดูที่จิตใจและการกระทำของคนคนนั้นนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน